ทุกข์เกิดจากของรัก เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นบุตรน้อยคนเดียวของคหบดีผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจได้ทำกาละลง เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานของคหบดีนั้นก็ไม่เป็นอันทำอาหารก็ไม่เป็นอันกิน เขาเอาแต่ไปป่าช้าแล้วคร่ำครวญถึงบุตรนั้นว่า บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน ครั้งนั้นคหบดีก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วจึงนั่งในที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับคหบดีนั้นว่า คหบดีจิตใจของท่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ท่านมีเนื้อตัวเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไป พระศาสดาก็ทักด้วยคำกล่าวนี้ คหบดีผู้นั้นจึงตอบว่า ภันเต ทำไมเนื้อตัวของข้าพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นเล่า เพราะว่าบุตรน้อยคนเดียวของข้าพระองค์เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ได้กระทำกาละเสียแล้ว เพราะการกระทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานก็ไม่เป็นอันทำ อาหารก็ไม่เป็นอันกิน ข้าพระองค์เอาแต่ไปป่าช้า แล้วคร่ำครวญถึงบุตรนั้นว่า บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน ข้าบดีเขาก็ให้เหตุผลว่าทำไมจิตใจเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเนื้อตัวเขาเป็นอย่างนี้ เพราะลูกมีอยู่คนเดียวแล้วก็เสียชีวิตลง เมื่อข้าบดีเขาตอบมาพระศาสดาจึงกล่าวว่า ข้าบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก พระศาสดาก็บอกว่าที่เขาเป็นอย่างนี้ก็เพราะ โสกะคือความเศร้าโศก ปริเทวะก็คือความร่ำไรรำพันหรือความคร่ำครวญนั่นเอง ทุกข์และโทมนัสถ้าอยู่ด้วยกันอันหนึ่งก็คือทุกข์กายอันหนึ่งก็คือทุกข์ใจ อุปายาสะหรืออุปายาสคือความคับแค้นใจความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ นั่นคือเป็นคำแปลของคำว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะนั่นเอง คนที่ฟังบทสวดมนต์แปลบ่อยๆก็คงจะคุ้นคำนี้ เมื่อพระศาสดาตอบอย่างนี้ ข้าบดีคนนั้นกล่าวว่าอย่างไร เขากล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า ภันเตข้อที่ว่าโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรัก มีมาจากของรักนั้นจะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไร อันที่จริงความยินดีและความโสมนัส ย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรักต่างหาก ก็กลายเป็นว่า ไม่เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัส ตัวเองมีความเชื่อว่าความยินดีและก็ความโสมนัส โสมนัสก็คือความสุขใจต่างหากที่มีมาจากของรักเกิดจากของรักก็ยังไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นข้าบดีนั้นไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของพระผู้มีพระภาค ลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป อย่าคิดว่าได้มีโอกาสไปเกิดในสมัยพระพุทธเจ้ามีโอกาสได้สนทนากับพระพุทธเจ้า และเราจะสำเร็จประโยชน์ในทุกๆคน ไม่เสมอไป อย่างคหบดีคนนี้ก็ไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ และก็ไม่ถามเลยว่าเพราะอะไรก็หลีกไป ก็สมัยนั้นนักเลงสกาเป็นอันมาก เล่นสกากันอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค นักเลงสกาหรืออีกสำนวนหนึ่งก็คือนักเลงการพนัน แปลกว่าพระวิหารเชตวัน ถัดจากนั้นไม่ไกลก็เป็นกลุ่มของพวกเล่นการพนัน แปลกดี พอเขาเข้าไปหานักเลงสกาหรือนักเลงการพนันเหล่านั้นแล้ว ก็กล่าว เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า เขาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ได้คุยอะไรกับพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าตรัสอะไรแก่เขา ก็เล่ามาว่าเนี่ย พอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยถาม ว่าทำไมจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและเนื้อตัวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไป เขาก็จึงตอบพระพุทธเจ้าว่า เพราะบุตรน้อยคนเดียวที่เป็นที่รักที่ชอบใจเสียชีวิตก็เลยทำให้เป็นอย่างนั้น เขาก็เล่าอีกว่าพอเขากล่าวอย่างนี้พระเจ้าก็เลยบอกว่า โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ เกิดมาจากของรักมีมาจากของรัก และเขาก็กล่าวว่าเขาแย้งพระพุทธเจ้าไปอย่างไร ก็คือแย้งว่า อันที่จริงความยินดีและความโสมนัสต่างหาก ย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก และก็ไม่เชื่อว่าทุกข์เกิดจากของรัก และก็บอกด้วยว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย ครั้งนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ยินดีไม่ได้คัดค้านภาษิตของพระสมณโคดม ลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป นักเลงสกาจึงกล่าวว่า ข้อนี้เป็นอย่างนั้นคหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้นคหบดี เพราะว่าความยินดีและความโสมนัสต่างหาก ย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก ครั้งนั้นคหบดีคิดว่า ความเห็นของเขาเข้ากันได้กับนักเลงสกาทั้งหลาย ก็จึงหลีกไป อยู่กับผู้เจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ ตัดออกมาไม่เชื่อ แต่ไปเชื่อนักเลงการพนันว่าความเห็นตรงกันนี่แบบนี้ก็มี พลาดอย่างใหญ่ และด้วยความที่มันมีเหตุการณ์ที่คนเห็นแย้งพระพุทธเจ้า แล้วก็ มีความเห็นตรงกันกับพวกนักเลงการพนันเรื่องก็เลย เล่ากันไปถึงในวัง พระเจ้าปเสนทิโกศลตอนนั้นน่าจะยังไม่เลื่อมใสพระศาสดา ก็ได้เรียก พระนางมาริกาเทวีมากล่าวว่า มาริกาคำว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรักนี้ พระสมณโคดมของเธอตรัสไว้หรือ ใช้คำว่าพระสมณโคดมของเธอ ทำให้เรารู้เลยว่าพระนางมาริกาเนี่ยมีความศรัทธาในพระศาสดาอย่างยิ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็สงสัย ว่าเรื่องนี้พระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นจริงไหม แสดงว่าตอนนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยังไม่เข้าใจคำกล่าว พระนางมาริกาจึงทูลว่า ข้าแต่มหาราช ถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริง คำนั้นก็เป็นอย่างนั้น นี่ พระนางก็ไม่ได้บอกว่าผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ แต่บอกว่าถ้าผู้เจ้ากล่าวว่า โดยสรุปก็คือทุกข์เกิดจากของรักเนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้คือความหนักแน่น ที่ตรงกับพระสูตรที่ว่าพวกนี้เขาจะไม่มีความเคลือบแคลงไม่มีความสงสัย ในตถาคตและคำสอนของพระตถาคตก็คืออย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าพระพุทธเจ้ากล่าวจริงก็ จะต้องเป็นจริงอย่างนั้นนี่พระนางมาริกายืนยันอย่างนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลคิดขึ้นภายในใจว่า ก็พระนางมาริกานี้ ชื่นชมยินดี ตามพระดำรัสที่พระสมณโคดมตรัสเท่านั้น เปรียบเหมือนลูกศิษย์เฝ้าแต่ชื่นชม ตามคำที่อาจารย์กล่าว ว่าข้อนี้เป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ ข้อนี้เป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ มาริกาเธอเองก็ฉันนั้นเหมือนกัน เฝ้าแต่ชื่นชมตามพระดำรัสที่พระสมณโคดมตรัสเท่านั้นว่า ข้าแต่มหาราชถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริง คำนั้น ก็เป็นอย่างนั้น มาริกาเธอจงหลบหน้าไปเสีย เธอจงหายไปเสีย ด้วยความที่พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ ก็คิดว่า พระนางมาริกาหลับหูหลับตาเชื่อพระพุทธเจ้า ก็คือเหมือนลูกศิษย์กับอาจารย์ที่อาจารย์ว่าอย่างไงลูกศิษย์ก็ ดีครับเห็นด้วยครับตลอด ก็จึงตำหนิพระนางมาริกาไป แต่พระนางมาริกา ไม่จบแค่นี้ ครั้งนั้นพระนางมาริกาเทวีตรัสเรียกพราหมณ์ ชื่อนาลิชังคะมาสั่งว่า มาเถิดพราหมณ์ ขอท่านจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วอภิวาทพระบาททั้งสองของพระองค์ด้วยเสียงกล้าว แล้วทูลถามพระผู้มีพระภาคถึงความมีอาพาธน้อยความมีโรคเบาบางความกระปรี้กระเป๋าความมีกำลัง ความสำราญตามคำของเราว่า พระนางมาริกาเป็นคนสั่งมาให้ทำแบบนี้ เมื่อถามแล้วต่อไปก็ถามอย่างนี้อีกว่า ภันเตพระดำรัสนี้ที่ว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก ดังนี้พระผู้มีพระภาคตรัสจริงหรือ พระนางมาริกาก็ต้องการยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ไหม นี้เป็นกรณีศึกษาได้เลยว่า พวกเราเองเวลาเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับงาน แค่เราได้ยินเสียงเล่าลือมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เราอย่าเพิ่งรีบด่วนเชื่อแต่ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนปฏิเสธ ก็ต้องถามกลับไปว่าได้ยินมาจากใคร หรือถ้าพาดพิงไปถึงบุคคลที่สามเราก็ต้องถามบุคคลที่สามว่า ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ สรุปแล้วข้อเท็จจริงคืออย่างไร ก็เหมือนพระศาสดา เวลามีภิกษุมาแจ้งเรื่องภิกษุบางรูปประพฤติไม่ถูกต้อง ท่านก็จะตรัสเรียกหมู่สงฆ์ทั้งหลายก็มาประชุมกันและก็ถามในท่ามกลางสงฆ์เลยว่า มีคนว่าท่านอย่างนี้อย่างนี้ หรือได้ยินได้ฟังมาว่าท่านเป็นอย่างนี้อย่างนี้จริงไหม นี่พระศาสดาก็ทำให้เป็นตัวอย่างว่า สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาจากคนอื่น ท่านก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ท่านก็เรียกให้เจ้าตัวมาพูดอธิบาย ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน พระนางมาริกาก็ลักษณะเดียวกัน ได้ยินเสียงเล่าลือมาว่าพระเจ้ากล่าวอย่างนี้ อันดับแรกก็ต้องไปยืนยันก่อนว่าพระเจ้ากล่าวเรื่องนี้จริงเอาไหม พวกเราเองก็ต้องใช้สูตรนี้ ใครจะมาบอกอะไรกับเราก็ช่าง ถามเจ้าตัวเข้าไปสิว่า เป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เราก็ต้องเป็นผู้หนักแน่นอย่างนี้ พระนางมาริกาก็เลยให้ไปยืนยันว่าสิ่งนี้พระเจ้าตรัสเอาไว้จริงหรือไม่ พระนางก็บอกว่า พระผู้มีพระภาคทรงตอบแก่ท่านอย่างไร ท่านพึงเรียนพระดำรัสนั้นให้ดีแล้วมาบอกแก่เรา ธรรมดาพระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสไม่ผิดพลาด ยืนยันว่าถ้าพระเจ้ากล่าวอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่พลาด นาลิชังคพราหมณ์รับพระสวนีพระนางมาริกาแล้วก็ได้ไปดำเนินการตามรับสั่ง เมื่อถามไปแล้วพระศาสดาก็จึงตอบว่า พราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น พราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก ข้อที่ว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรักนั้นเป็นอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายดังต่อไปนี้ นี่ต่อไปพระศาสดาก็จะอธิบายว่าเพราะอะไร พระองค์ก็กล่าวว่า พราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แหละ มารดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละลงเพราะการทำกาละของมารดา หญิงคนนั้นกลายเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามถนนทุกถนน เข้าไปตามตรอกทุกตรอก แล้วได้ถามอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายได้พบมารดาของข้าพเจ้าบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบมารดาของข้าพเจ้าบ้างไหม ข้อที่ว่าโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรักนั้นเป็นอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ จากนั้นพระองค์ก็ยกตัวอย่างถึงบิดาของหญิงคนหนึ่งทำกาละลง ยกตัวอย่างถึงพี่ชายน้องชายของหญิงคนหนึ่งทำกาละลง ยกตัวอย่างถึงพี่สาวน้องสาวของหญิงคนหนึ่งทำกาละลง ยกตัวอย่างของบุตรของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละลง ยกตัวอย่างของ ธิดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละลง ซึ่งในแต่ละตัวอย่างที่พระองค์ยกมา พอ คนอันเป็นที่รักเหล่านี้เสียชีวิต หญิงคนนั้นก็เลย กลายเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามถนนเข้าไปตามตรอกเพื่อถามหา บุคคลอันเป็นที่รักของตัวเอง พระศาสดาจึงตรัสว่านี่แหละ ข้อที่ว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก จากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึง เรื่องเล่า รอบนี้เปลี่ยนเป็นมารดาของชายคนหนึ่ง บิดาของชายคนหนึ่งพี่ชายน้องชายของชายคนหนึ่ง พี่สาวน้องสาวของชายคนหนึ่ง บุตรของชายคนหนึ่งธิดาของชายคนหนึ่ง ก็ลักษณะเดียวกันที่ ได้ทำกาละลง ชายคนนั้นก็ถึงความเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามทุกถนนเข้าไปตามทุกตรอก และก็สอบถามบุคคลอื่นถึงบุคคลอันเป็นที่รักว่าเห็นไหม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งว่าพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แหละ หญิงคนหนึ่งได้ไปยังสกุลของญาติ พวกญาติของหญิงคนนั้นต้องการจะพรากสามีของหญิงคนนั้น แล้วยกหญิงคนนั้นให้แก่ชายอื่น แต่เธอไม่ปรารถนาชายผู้นั้น ครั้งนั้น หญิงคนนั้นจึงได้บอกกับสามีว่า ข้าแต่ลูกเจ้า พวกญาติของดิฉันต้องการจะพรากท่านไปเสีย แล้วยกดิฉันให้แก่ชายอื่น แต่ดิฉันไม่ปรารถนาชายผู้นั้น ครั้งนั้น บุรุษผู้เป็นสามีได้ตัดหญิงผู้เป็นภรรยา ออกเป็นสองท่อน แล้วจึงฆ่าตัวตายตามไปด้วยความรักว่า เราทั้งสองจักตายไปด้วยกัน ข้อที่ว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรักนั้นเป็นอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ การผิดหวังในความรักแล้วก็ตายตามไปด้วยกัน กลายเป็นว่าเป็นเรื่องมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้ พระองค์กล่าวว่าเรื่องเคยมีมาแล้ว ก็คือเหตุการณ์ก่อนพระพุทธเจ้าของเราอีก ก็อาจจะตอนก่อนแสดงธรรมเรื่องนี้ หลังจากที่ตรัสรู้แล้วหรืออาจจะก่อนหน้านั้นก็เป็นไปได้ทั้งหมด ผ่านไป 2,000 กว่าปี มนุษย์เราก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ว่า ผิดหวังในความรักก็ตายตามไปด้วยกันนะเพราะความรัก แต่ประเด็นให้เรารู้ตรงที่ว่า นี่อย่างไรคือ ความทุกข์ที่เกิดจากของรักนะเป็นอย่างไร จากนั้น พราหมณ์ที่ชื่อนาลิชังคะก็ชื่นชมยินดีภาษิตของพระผู้มีพระภาค แล้วก็ลุกจากที่นั่ง จากนั้นก็เข้าไปเฝ้าพระนางมาริกาเทวี แล้วก็ได้เล่าเรื่องที่ สนทนากับพระพุทธเจ้าทั้งหมดให้พระนางฟัง จากนั้นพระนางมาริกาเทวีก็จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศล แล้วถามพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์ทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นว่าอย่างไร พระกุมารีนามว่าวชิรีเป็นที่รักของพระองค์หรือไม่ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ตอบว่าเป็นอย่างนั้นมัลลิกา วชิรีกุมารีเป็นที่รักของเรา พระนางมัลลิกาก็จึงกล่าวว่า ข้าแต่มหาราชพระองค์จะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นว่าอย่างไร ถ้าพระวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป โสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ จะพึงเกิดขึ้นแก่พระองค์หรือไม่ พระเจ้าประเสนทิโกศลจึงตอบว่า มัลลิกาถ้าวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป แม้ชีวิตของเราก็พึงเป็นอย่างอื่น ทำไมโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่เราเล่า พระนางมัลลิกาก็จึงตอบว่า ข้าแต่มหาราชข้อนี้แลที่พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงมุ่งหมายเอา จึงได้ตรัสไว้ว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก สังเกตว่าพระนางมัลลิกาก็ค่อนข้างมีปัญญา พระพุทธเจ้ายกมาด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง แต่พระนางก็เอามาปรับ ให้พระเจ้าประเสนทิโกศลได้เห็นภาพชัดขึ้น ก็ต้องเอาคนที่พระเจ้าประเสนทิโกศลรักนั่นแหละมาเป็นตัวเดินเรื่อง จากนั้น พระนางมัลลิกาก็ถามถึงบุคคลอื่นอีก เช่น ข้าแต่มหาราชพระองค์จะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นว่าอย่างไร พระนางวาสภขัตติยาเป็นที่รักของพระองค์หรือไม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตอบว่าก็เป็นที่รัก พระนางมัลลิกาก็ถามเพิ่มว่าถ้าพระนางวาสภขัตติยาแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป ความทุกข์กายทุกข์ใจความเศร้าโศกความร่ำไรรำพัน และความคับแค้นใจจะเกิดแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลหรือไม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าถ้าวาสภขัตติยาแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป ชีวิตของเราก็พึงเป็นอย่างอื่น ทำไมโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่เราเล่า พระนางมัลลิกาก็สรุปอีกครั้งว่า ข้าแต่มหาราชข้อนี้แลที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงมุ่งหมายเอา จึงได้ตรัสไว้ว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดจากของรักมีมาจากของรัก จากนั้นพระนางมัลลิกาก็ยกตัวอย่างอื่นเช่น วิทูทพะเสนาบดี ว่าคนนี้เป็นที่รักของพระเจ้าปเสนทิโกศลไหม กล่าวถึงตัวเองนะว่าถ้าตัวเองคือพระนางมัลลิกาเนี่ยเป็นที่รักของพระเจ้าปเสนทิโกศลไหม และก็กล่าวถึงแคว้นกาสีและแคว้นโกศล ถามแต่ละอันว่าเป็นสิ่งที่รักของพระเจ้าปเสนทิโกศลไหม พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตอบว่าแต่ละอันที่ถามมาก็คือเป็นที่รักทั้งหมด พระนางมัลลิกาก็ถามว่าถ้าสิ่งเหล่านี้แปรปรวนเป็นอย่างอื่นล่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลจะเป็นอย่างไร ซึ่งลักษณะที่ถามที่ตอบ ก็มีใจความสำคัญอย่างเดียวกันกับที่อ่านมา ซึ่งจบแต่ละเรื่องพระนางมัลลิกาก็จะสำทับว่า ก็นี่แหละที่พระเจ้าท่านทำไมถึงตรัสว่า โสกาปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเกิดจากของรัก ถามหลายเรื่อง พระนางมัลลิกายกตัวอย่างหลายเรื่องหลายประเด็น เพื่อให้พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เข้าใจว่าทำไมพระศาสดาจึง ตรัสไว้ว่าอย่างนี้ เมื่อพระนางมัลลิกายกตัวอย่างจนครบแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกล่าวว่ามัลลิกาข้อนี้น่าอัศจรรย์ มัลลิกาข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นจะทรงเห็นชัดด้วยดี แทงตลอดด้วยดีด้วยพระปัญญา มานี่เถิดมัลลิกา ช่วยล้างมือให้ทีเถิด ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับนั่ง ทรงพระภูษาก็คือทรงผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง แล้วประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ จากนั้นได้เปล่งพระอุทานว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้น ดังนี้3 ครั้ง ซึ่ง ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทำไมถึงต้องท่องกัน3รอบ ซึ่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แปลออกมาก็คือตัวนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้น คงเป็นเพราะสมัยก่อนเวลาจะกล่าวอะไรมักกล่าวกัน3จบ นะโมตัสสะที่เราท่องกันก็เลยออกมาในรูปของ3จบ อันนี้ก็คือที่มาของ3หนว่าเป็น ธรรมเนียมหรือเป็น หลักการในบางอย่าง ก็เลย3ครั้งนั่นเอง จากพระสูตรนี้ก็ทำให้เราได้ประเด็นและก็ได้ประโยชน์หลายเรื่อง คนที่ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าเอง ไม่เชื่อก็มี ไปเชื่อพวกนักเลงการพนันซะเฉยเลย น่าเสียดายแทน และก็เห็นถึงความที่ยืนหยัด ยึดมั่น ในความศรัทธาในพระพุทธเจ้าว่า ถ้าพระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นทั้งที่ยังไม่ได้รู้ด้วยนะว่า จริงไม่จริง แต่ก็ตอบเป็นกลางๆว่าถ้า พระเจ้าพูดจริงมันก็ต้องเป็นเรื่องจริง แล้วก็ไม่ได้หยุดแค่ฟังข่าวลือ ส่งคนไปถามว่า เนี่ยมีมาอย่างนี้พระเจ้าตรัสไว้จริงไหม แล้วก็เห็นถึงปัญญาของพระนางมาริกาที่สามารถยกอุปมามาถามพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงบุคคลเป็นที่รักตั้งแต่มัชชิรีกุมารี วาสภขัตติยา วิทูทพเสนาบดี ตัวพระนางเองที่เป็นพระนางมาริกาเนี่ย หรือแม้แต่แคว้นโกศลและแคว้นกาสี สิ่งเหล่านี้เป็นที่รักของพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือไม่ แล้วสิ่งนี้ถ้ามีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นล่ะพระเจ้าปเสนทิโกศลจะทุกข์ไหม ซึ่งทุกอันพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตอบว่าทุกข์พอตอบว่าทุกข์หมด พระนางก็ยังปิดท้ายด้วยว่าก็นี่ไงเหตุผลทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจจึงเกิดจากของรักมีมาจากของรัก จนพระเจ้าปเสนทิโกศลยอม ก็กลายเป็นว่าให้พระนางมาริกามาล้างมือให้ จากนั้นก็หันหน้าไปทางที่พระพุทธเจ้าอยู่ ประนมอัญชลีและก็กล่าวคำบูชาพระพุทธเจ้า3ครั้ง ดูว่าเนี่ยคือศรัทธาเกิดเพราะ ได้ยินได้ฟัง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องว่าเราอยากจะให้ใครมีศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้า เราก็ต้องมีโอกาสให้เขาได้ยินได้ฟังมีโอกาสได้คิดตามพิจารณาตามปฏิบัติตามนั่นเอง